แต่ว่าหลวงตาเคยบอกมาฟังแต่กี้นั่นแหละอยากให้คนอื่นดีแต่ตัวเองซื่อตายแล้ว ยำแขวใส่ผู้อื่นจนเกือบเบิดแล้วนี่แขวนี่ เหลือแต่แขวปลอมนี่เห็นบ่ แขวจริงก็บ่หลายเด้นี่ เห็นบ่ ก็ย้อนอยากให้ผู้อื่นดีนะแต่ว่าเฮาหาลืมเบิ่งเจ้าของ คันเว้าแล้วซี้หน้าแล้วก็ด่าพระด่าเณร เขาเบิ่นว่ามาหาดอกแนวนี่ว่าซั่น มันต้องเปลี่ยน หลวงตาว่า หม้อมาหอหีบสระอาเพิ่นว่ามหา แต่คันแนวนี้มันต้อง หอหีบขึ้นก่อนหลวงตาว่า หม้อมาอยู่กลางสระอาอยู่ทั้งท้าย หมาเบิดโต หลวงตาว่า ว่าให้ นอนบางเทื่อข้าเจ้าก็ อยากม่วนแต่กี้อยู่วัดชะเนง มันบ่มีอันโทรศัพท์จะเหลือที่กี้เนาะ เทปก็บ่ให้มีวิทยุก็บ่ให้ใช้เด้ให้อ่านได้คือหนังสือพิมพ์ บัดนี้บางเทื่อเขาเจ้าก็สิม่วนๆแน่เนาะมหาก็ดี ได้คู่ได้กะละมังก็เคาะปังปังปังก็ร้องเพลงใส่กันเงิดบ่ หลวงตาพะย่างรอไปแถวสำนักงานเก่านั่น รถกำลังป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 ังอยู่ ผู้หนึ่งได้คู่ ถัง ผู้หนึ่งได้กะละมัง ร้องเพลงเคาะกันปัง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  หลวงตาเห็นปุ๊บ ว่าแต่เห็นหลวงตาผมออกไปคนละทางเลยยังวะ ข้าเจ้าเห็นหลวงตาคือยักษ์ไปนี่เด้ หลวงตาก็กระยิ้มในใจว่าเข้าไข่เติบอยู่ตัวข้าเจ้าย่านเฮาพูนน่ะ สิธรรมดาบ่ตะกี้มันคือจังซั่นได ก็หืมโลดแล้ว พระกันเฮ็ดจังจังซี่มันมาบ่โตนี่ว่าซั่น มันบ่มาหาดอกว่าสิหลวงตาก็ว่า เนาะอันนี้เว้าไปฟังย้อนอดีต เนาะ อยู่ไปอยู่มาพูนบัดนี้ได้ไปฝึกฝนอบรมนำพระเดชพระคุณหลวงพ่อ ใหญ่วัดพิโสพระรามแล้วเออเออเออว่า เนาะเฮาเราบ่เบิ่งเฮาแหมไปเบิ่งแต่ผู้อื่น เจ้าของหน้าบูดเสกเลกอยู่ ด่าเขาอยู่แบบแบบว่าเจ้าของดีเงิดบ่ ฝากไว้เด้อครูบาอาจารย์ก็ดีแม่ชีก็ดี ญาติโยมก็ดีแม่นเบิด เฮาเบิ่งเฮาบ่เป็นบ่จักเฮา มันก็เลยบ่จักผู้อื่น แต่ถ้าที่เฮา ด่าเขาเจ้าแบบแบบอยากให้เขาเจ้าดี บ่เจ้าของรถคันเว้าก็ ขี้ร้ายเติบอยู่ คันสิว่าซัวฝากหมามันก็สิโพด อยากให้ผู้อื่นดีเจ้าของพันดีๆอยู่ จังซี่นะเพราะฉะนั้นเฮาฝึกฝนอบรมจิตให้มันเย็น สงบแล้วล่ะอยากเว้าหยังคอยเว้าคอยจ๋าบัดนี้โอ้ยจะเป็นเสเวิร์นแห้งหลวงตาว่าเด้อเพราะฉะนั้นมื้อนี้ก็เอาแลเนาะ เข้าใจตัว คันเห็นผู้อื่นหน้าบูดก็อืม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 แล้วแต่เธอว่าซั่นเด้อ เฮาบ่บูดนำดอก เพราะมันบ่เป็นตะเบิง คันเห็นเขาปล่อยกันอยู่แบบแบบเออเออเออแล้วแต่เขาสิปล่อยเนาะแต่เฮาบ่ปล่อยกันดอก เด้อสอนเจ้าของจังสิโอปัญญิโกน้อมมาใส่ตัวเรา มันจะค่อยดีขึ้น ดีขึ้นอีหยังก็ดีจะเพราะฉะนั้นเอาเอาแหละ เนาะ ผู้ใดอยากเบิ่งดาวงามบัดนี้ ขึ้นไปเบิ่งทางเทิงได้เด้อ ติดแล้วเรียบร้อยเบิดเมื่อคืนหลวงตาไปเบิ่ง มหากอด มอมโอมอมพัดเอ้ยมอมเอียงเกาะ <laughs> เนาะ วัดบอกคือผู้ใดแน่ เพิ่นติดดาวเมื่อวานหลวงตาเลยขึ้นไปเบิ่งซั่นดอก เมื่อขึ้นไปเบิ่ง <coughs> อันนี้เปลี่ยนให้ใหม่แน่ล่ะว่าซั่นหลวงตาว่า ก็เลยเอิ้นมอมโอมาหมากอดก็เลยพากันมาเปลี่ยน เพราะว่าหลวงตาคิดไว้ต้องจังซี่เด้อล่ะเด้อว่าซั่น จังซี่นะ เพิ่นก็เลยเปลี่ยนแล้วเรียบร้อยเบิดแล้วไปเบิ่งแล้วโอ้ยจะแม่นท้องฟ้า